สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP 92 นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับแชทนั้นว่าเป็น shit หรือเป็นแชทจริงแล้วก็อย่าหาทำนั่นแหละฮะใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบแนวแชทแนวจีบเจอกันทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเลยเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านี้มีแชทอะไรน่าสนใจและมุกอะไรน่าสนใจและเอาไปเล่นได้ไหมหรืออย่าหาทำอย่าหาเรื่องไปดูนะครับ <laughs> เอาซะเห็นภาพเลย พิมพ์ไหมครับฝนตกปะบ้านเราซาแล้วแล้วก็พิมพ์ต่อครับว่าไม่ใช่ซาธรรมดาด้วยเขาตอบกลับมาครับอะไรเอ่ยเป็นเครื่องหมายคำถาม2คำถามครับแล้วพิมพ์ตอบต่อกับว่ามันซารางเฮโยครับเขาตอบกลับมาทำมาพูดซารางเฮโยมึงอ่ะอีกซาฟารีเวอร์ นี่เธอกำลังบูบี้แล้วเนี่ย เธอทำไมเธออบูริจี้เขาขนาดนั้นน่ะ ทำไมนะกูอยู่ในสวนสัตว์ได้ยังไงอ่ะ จะมาบูบี้ให้เหมือนตรงนี้นั่นไม่ได้นะ โอ้อยากจะส่งกลับเหลือเกิน อยากจะแบบเป็นการตอบโต้กลับแต่ลืมไปกูจีบมึงอยู่ จะเล่นมุกอะไรครับจงระวังไว้ให้ดีนะครับบอกตัวเองนี่แหละ สารางเฮโยเฉย พิมพ์ไหมครับเธอรักพ่อไหมเขาตอบกลับมารักสิเราตอบกลับครับนี่พ่อก็รักแม่นะ ฮะ เนียนเลยนะมึงเนี่ย <laughs> มึงทาโลชั่นเลยเนียนขนาดนี้เนี่ย เอาละฮะอันนี้คือมุกล็อกตับล็อกที่คิดว่าเฮ้ยเอาไปเล่นแล้วมีความแบบฟินแบบเอ้ยนู่นนี่นั่นแต่ย้ำนะเอาไปเล่นกับคนที่รู้สึกว่าเขาโอเคกับเรา หรือว่าเขาชอบเราหรือเขามีความกุ้มกิ่มกับเรานะครับรับรอง success แต่ วงเล็บไว้เยอะๆเลยว่า ถ้าเราไปเล่นในชีวิตจริงหรือ เราไปเล่นกับคนที่เขารู้สึกเฉยๆหรือว่าอีหยังวะกับเรานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วจะรู้สึกว่าอย่าหาทำครับ <laughs> เตือนแล้วนะเว้ยแม่งเลย พิมพ์ไหมครับมึงรักพ่อป่ะเขาตอบกลับมาพ่อกลัวนะพิมพ์ตอบต่อยเขาว่าเออพ่อมึงอะแล้วก็พิมพ์ตอบกลับมานะครับว่ามึงดี มึงเล่นพ่อกูก่อนนะ เอ้าจากมีรักกลายเป็นมือเรื่องฮะ กะไปจีบเขาด้วยดี กลายเป็นเขาถีบมึงซะงั้น มึงเอาทางอื่นน่ะถ้าสู้ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบหน้ากันหรือว่าคิดว่าเฮ้ยมีความเจอหน้าแล้วมีเรื่องกันเงี้ยอย่าหาทำอย่าหาประเด็นอย่ามาหาเขาเรียกว่าความ <laughs> อย่าเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยว ตามนั้นแหละฮะ พิมพ์ไหมครับคุณครับฉันเท่ากับ I มันเท่ากับ it คุณเท่ากับแล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ยเป็น question mark นะครับเขาตอบกลับมานะครับ you ครับแล้วก็พิมพ์ต่อไปครับว่าผิดคุณเท่ากับแฟนของผมต่างหาก เนียนอีกแล้วนะ อ่ะภาษาอังกฤษก็มา เมื่อกี้เขาไปแล้วอันนี้อังกฤษแทน เอาละครับอันนี้คือมุกล็อกตับล็อกที่คิดว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าอยากให้เขาฟินเขามีความสุขกับมุกนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับจะรู้เลยว่านะครับว่าอย่าหาทำไม่ใช่คำห้าไม่ใช่คำรู้สึกว่าอย่าทำเลยนะหรือเป็นคำติดปากหรือว่าคำอุทานครับแต่เป็นคำที่รู้สึกว่า ไม่ <laughs> เป็นคำปฏิเสธด้วย ไปดูกัน <laughs> พิมพ์ไหมครับฉันเท่ากับ I ครับมันเท่ากับ it ครับคุณเท่ากับแล้วก็เครื่องหมาย question mark หรือว่าอะไรเอ่ยครับเขาตอบกลับมานะครับฉันเท่ากับ eat eat ที่แปลว่ากินฮะ แล้วก็ตอบกลับไปนะครับว่ากูจะบาปด้วยไหม55555ไม่น่าเหลือแล้วฮะ <laughs> บอกตรงไม่รู้หัวเหลือครบปะเนี่ยโฮมีหรือเปล่าเนี่ยกินปะเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นฮะฉันคือการที่แบบ ตามนั้นแหละคือคุณนั่นแหละมุกทางนี้ ฉีกไปตลกเฉยฉีกไปแบบแนว <laughs> แนวตลกบวกนรกด้วย <laughs> ไอเวน พิมพ์ไหมครับหน้าเธอเหมือนอากงเลยเขาตอบกลับมาฮะพิมพ์ต่อครับว่ากงแบบจุดๆๆครับกงไหนก็น่ารักไปหมดเลยไง หนูจะเล่นแบบกงยู กงนั่นกงนี่ <laughs> ดีนะ <laughs> ตามนั้นแล้วกัน เอาละครับอันนี้คือมุกล็อกตับล็อกตับล็อกอะไรล่ะตับล็อก <laughs> ที่รู้สึกว่าเอาไปเล่นแล้วมันมีความอยากฟินอยากนู่นนี่นั่นแต่จริงๆว่าผมเล่นนะไม่ได้กงยูหรอกกงหมา กงแมว <laughs> เอาละครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเอาไปเล่นในโลกของความจริงหรือคนที่ไม่ได้ชอบเราเขาจะเป็นและเขาจะเห็นอะไรนะครับ <laughs> ไม่น่าถามนะบอกตรงเลยว่า เตรียมตัวเลยนะครับ พิมพ์ไหมครับเพลินหน้าเหมือนอากงเลยครับกงแบบกงไหนก็น่ารักเขาตอบกลับมาครับหรือไปเล่นกงนู้นนะไกลๆติงอ้วเลย <laughs> บล็อกอะไรขนาดนั้นฮะ รู้สึกเหมือนไม่ชอบเราอ่ะทำไมอิกนออะไรขนาดนี้ ขอโทษได้ปะล่ะ ก็แค่อยากเล่นกบบอกกงๆเลยนะฮัลโหล ดีไม่เล่นไปแบบแนวทางปาวุ้นจินกงกงมา ได้เหรอวะต้องเก่านิดนึงต้องรู้สึกว่ามีอายุนิดนึงถึงจะเข้าใจมุกปาวุ้นจิ้นนะฮะ หรือว่าเขาเรียกว่าหนังพีเรียดจีนอะ <laughs> อะไรวะนี้ พิมพ์ไหมครับแบตจะหมดนะเขาตอบมาโอเคงั้นเก็บแบตไว้ตอนจำเป็นละกัน พิมพ์ตอบกลับนะครับว่าคุยกับเธอเนี่ยแหละจำเป็นที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้ายิ้มฮะ ไงชอบปะ ไม่เขาบอกเขาไล่มึงจะไปคุยกับคนอื่นเว้ย เกือบดีบอกตรงเลยว่าโอ้โหมาทางนี้ได้อยู่ มาแนวหวานแบบสายหวานเจี๊ยบเลย เอาตรงนะบอกก่อนเลยว่าถ้าสมมติว่าอันเนี้ยถ้าไม่ได้ชอบหรือหน้าตาแบบไม่ได้โอเคคงเล่นแล้วแบบ <laughs> อะไรของมึงวะ เข้าใจได้แต่ไม่ใช่จำเป็นขนาดนั้นแต่ขาดไม่ได้ครับ ร้อยแบตละหมดอะแล้วก็ส่งนกพิราบไปเธอเว้ย <laughs> เปล่าให้ต้องไปกิน <laughs> ฉีกไปไหนวะเนี่ยกู พิมพ์ไหมครับตรงข้ามกับเล็กคืออะไรครับเขาตอบมาใหญ่ รีบพิมพ์ตอบกลับเขาว่าเธอก็ใหญ่เขาตอบมาทะลึ่งแล้วเครื่องหมายตกใจครับแล้วก็รีบพิมพ์ตอบโต้กลับไปว่าใหญ่ในหัวจูอยู่ในหัวใจเราอ่ะ คืองี้นะมุกมึงอ่ะซ้ำซ้อนเกินเอาจริงนะ มึงอาจจะโดนเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าโดนบล็อกตั้งแต่คำว่าใหญ่ละ อันนี้คือมุกล็อกตับล็อกที่มันมีความซับซ้อนและมีความซ่อนเงื่อนอาจจะมีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนใครที่ไม่เก่งมุกนะมึงโดนตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามุกนี้เอาไปเล่นในโลกความจริงหรือเล่นกับคนที่รู้ไม่ทันจะเป็นอย่างไรครับ อย่าหาทำนะมึง เปิดลงแล้วนะ <laughs> พิมพ์ไหมครับตรงข้ามกับเล็กคืออะไรตอบออกมาครับว่าใหญ่เราพิมพ์ตอบกลับอีกครับว่าเธอก็ใหญ่นะก็ตอบออกมาไอ้โลก กูว่าแล้วมึงมองของกูอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็พิมพ์ไม่จบนะครับว่าใหญ่ในหัวจูอยู่ในหัวใจเรา แล้วคงไม่กล้าส่งหรือไม่อาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมหลังจากนี้ก็ได้ครับ ไงมันสุ่มเสี่ยงคือมุกเนี้ยมึงต้องดูกายภาพหรือว่าเขาแล้วดูแต่ บุคลิกมึงด้วยถ้ามึงไปจ้องเขาอย่างนั้นน่ะ เขารู้อยู่แล้วว่ามึงจ้อง บอกตรงไม่ว่าจะทางไหนก็แบบ เมื่อกลายเป็น harassment หมดแหละ โอ้มึงก็มองอยู่นั่นแหละนะ นี่ก็รู้ทันเหลือเกิน ครบองค์ประชุมครับแนะนำไปต่อครับ ไม่ไปต่อเขาเนี่ยเหมือนไปไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าหาคนอื่นไปต่อเชื่อกูน่าจะไม่ได้แล้วคนนี้เขารู้ทางมึงละ แล้วฉลาดซะด้วยนะ พิมพ์ไหมครับเรามีผ้ากองหนึ่งอยากให้เธอซักซักจุดๆวันหนึ่งเธอหันมารักเราบ้างนะครับและเขาตอบกลับมานะครับว่ากูก็หวังว่าสักจุดๆวันหนึ่งมึงจะเลิกเล่นมุกนี่สักทีเครียดงานและต้องมาเครียดกับมุกมึงอีก จบนะ โอ้โหชัดเจนขนาดนี้บอกตรงเลยว่า 4K ก็เอาไม่อยู่ เอาเผื่อ 8K ก็น่าจะใหญ่ จะใหญ่อะไรจะไหว คือในความสัมพันธ์เขาขีดเส้นชัดเจนแล้วว่ากูเป็นได้แค่แบบคนคุยขำๆเพราะมึงก็ขำดีนะ บางทีก็ไม่ขำบางทีก็มีความแปลกบ้างบอกตัวเองนี่แหละ แหม่งเอ้ย พิมพ์ไหมครับเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็4นะครับแล้วก็อันนี้คือมากกว่า4ป่ะเขาตอบมา แล้วพิมพ์ตอบกลับอีกว่านะครับแล้วอันนี้มากกว่าแล้วก็เพื่อนล่ะอันนี้เราเป็นได้ป่ะเขาตอบกลับมานะครับ ก็ได้อยู่เพื่อนรัก จอโบจบปึ้งเลยครับ <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าไงวะเนี่ย กูตอบไม่ถูกเลยเพื่อนรักแล้วก็รักเพื่อนได้ปะล่ะ แต่เขาขีดเส้นชัดเจนและชัดเจนขนาดแบบ4K ว่ามึงอะมองไม่ชัดเจนเองอะ มองมีความเข้าข้างว่าเอ้ยเพื่อนรักอย่างน้อยก็มากกว่าเพื่อนแล้วกัน <laughs> แต่มันยังมีคำว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้าฉะนั้น <laughs> อยากเปื้อนอะก็เลื่อนไปก่อน ได้ป่ะไม่ได้เหรอ <laughs> ไปนึกอะไรบ้างครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบไปลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไปกัน